สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ เชื่อได้เลยนะครับว่าหลายๆท่านนะครับ ก็อาจจะเคยเป็นแบบผมในช่วงแรกๆนะครับ ก็คือบางครั้งเราทำ LINE Chat Bot นะครับ แล้วเราก็อยากที่จะได้ภาพแบบขยับขยับนะครับ แบบว่ามีเป็นภาพ GIF นะ ให้มันขยับดูมีสีสันใน LINE Chat Bot ของเรา ซึ่งในตัวอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับแบบฮะมันก็จะขยับอยู่ตลอดเวลาเลย และคราวนี้นะมันก็จะมีประเด็นอยู่ตรงที่ว่า เราอยากจะไปได้พวกแบบเนี่ยอยากได้ลิงก์ที่มันเป็นแบบไฟล์ขยับไฟล์ GIF เนี่ย แล้วพอเราจะไปหานะเราไปหาในเน็ตบางครั้งเนี่ย เราไป Copy มาบ้างอะเราไป ดาวน์โหลดมาบ้าง แล้วเราก็ไปอัพขึ้นลิงก์ของตัวเองก็มันรู้สึกว่ามันจะมีความยุ่งยาก ในการใช้งาน บางครั้งเราเห็นอยากได้สวยๆเราก็ไปเซฟมาบางทีก็เซฟไม่ได้บ้างเนาะบางทีก็ลิงก์ใช้ไม่ได้บ้างอย่างนี้ วันนี้เราก็เลยจะพามาไปทำเทคนิคของการที่เราจะทำ LINE Chat Bot แล้วก็ให้ LINE Chat Bot เราเนี่ยมีลูกเล่นนะมีภาพมีอะไรที่มันขยับได้นะครับ เราเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลาย ๆ แบบเลย นี่คือตัวอย่างในภาพที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นไฟล์ GIF นะตึ้งนังตึ้งนังตึ้งดัง แล้วยังสามารถที่จะคลิกที่ภาพนะครับ ยังทำข้อมูลอะไรบางอย่างอย่างอื่นได้อีกด้วยนะ แต่ในที่นี้เนี่ยในข้อมูลที่ผมกำลังทำอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นการคลิกแล้วก็ให้ลิฟต์ทำงานนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นการแชร์ออกไปให้เพื่อนนะครับ นี่ผมก็ลองส่งเข้ามาที่แชทของเราก่อนนะครับ พอส่งมาที่แชทของเรานะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้อุ้ยเดี๋ยวนะครับ ปึ้งเข้าไปนี่ พอแชทเข้ามาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ อันนี้คือการคลิกลิงก์เฉยๆแต่วันนี้ที่เราจะพาทำนะครับ ก็คือเราจะทำให้ภาพมันขยับได้ ในตัวของ LINE Chatbot นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีโค้ดให้ด้วยนะ คราวนี้หลังจากนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวอย่างของโค้ดนะครับ ซึ่งโค้ดมันสั้นมากเลย เราก็เอาไว้ใช้งานได้ อันนี้จะเป็นอยู่ในหมวดของ template ซึ่งเป็นโค้ดที่เอาไว้รองรับไฟล์ที่มันขยับไฟล์ GIF เนี่ยแหละ มีจำนวนเมกของตัวมันเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ มันก็ยังขยับให้เราอยู่ เดี๋ยวเราไปดูแหล่งที่มาว่าเราจะไปเอาไฟล์ GIF นี้ได้จากที่ไหนกันครับ ตรงนี้ผมทำผ่านมือถือเลยนะฮะ ก็จะพาเพื่อนๆไปที่โคมก่อนตัว หลักของเราเลยนะครับ นี่แน่ นี่เลย พอผมเข้ามาที่โคมนะ เราพิมพ์ไปเลยนะครับ ชื่อเว็บว่า Giphy นะครับ นี่ประมาณนี้ พอเราคลิก search ขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะ มันก็จะอยู่ที่อันแรกเลย เราก็คลิกที่อันแรกนี่แหละ พอเข้ามานะครับก็จะมีพวกแบบภาพขยับเต็มไปหมดเลยนะครับ คราวนี้เราก็จะทำการเอาลิงก์ของเขานะครับเพื่อมาใช้งาน ตอนที่เราจะเอาลิงก์นะครับ เราก็มา search เล่นๆดูก่อนนะว่าเราอยากจะ search หาคำอะไรนะครับสมมติว่าผมหาคำว่า cat แล้วกันนะครับ ผมก็กด search เลยนะครับคำว่า cat พอเราเปิด search คำว่า cat เนี่ยมันก็จะมีเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่ขยับเนาะถ้าเราสังเกตนะครับ ตรงนี้นี่ว้าวเข้ามาซูมมาให้เห็นเลย ที่เราสังเกตดูนะครับ มันจะมีอยู่2ฝั่งนะ ระหว่างไฟล์ GIF ธรรมดากับสติกเกอร์ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะได้แบบที่ผมทำในตัว LINE Chatbot นะครับ เราก็มาเลือกโหมดที่เป็นสติกเกอร์นั่นเอง พอเปิดในโหมดสติกเกอร์นะครับ เสร็จแล้วก็ให้มันโหลดนิดนึงนะ แต่อินเทอร์เน็ตผมมันอาจจะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง สมมุตินะ ภาพมันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกไปสักภาพหนึ่ง พอคลิกไปสักภาพหนึ่งเสร็จปุ๊บ ให้เราเลือกมุมนี้นะ มุมขวาบนนะครับของเบราว์เซอร์นะ ให้เราติ๊กเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนี่ ถ้าเราไม่เลือกเดสก์ท็อปนะครับ เราจะไม่มีลิงก์ให้เราเห็นเลยนะฮะ เดี๋ยวพอเราคลิกเข้ามาที่สติ๊กเกอร์ เราจะไม่เจอลิงก์ พอเราคลิกเข้าไปมาฮะ มันหน้าตามันจะเป็นเหมือนกับเราใช้บนมือถือ แต่ถ้าเราอยากจะได้ลิงก์นะครับ ให้เราคลิกเพื่อเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ พอหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมีตัวภาพขึ้นมานะสมมติว่าภาพมันขึ้นมาแล้วนะ พอดีว่าอย่างที่บอกนะเน็ตผมช้าค่อนข้างช้ามากในสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็นี่พอเราเห็นแล้วนะว่าเราจะเอารูปนี้แหละ เราก็กดเข้ามาเลยนะครับ คลิกคำว่า copy link พอคลิกคำว่า copy link เสร็จแล้วนะครับ ตัวที่มันจะมีลิงก์เต็มไปหมดเลยนะ แต่ที่เราจะเอาไปใช้ใน LINE Chatbot ได้นะครับ ให้เราเอาลิงก์ที่2นะครับ ที่เขียนว่า GIF link นะครับ จากนั้นเราก็ copy เลย นี่ก็คัดลอกมันมา ทั้งหมดของลิงก์ของในช่องที่2นะครับ แล้วถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันเป็นภาพนั้นจริง ๆ หรือเปล่านะ เราก็ลอง test ดูก็ได้ที่ไอสิ่งที่เรา copy มานะ ก็วางปุ๊บเข้าไปแล้วก็ดูว่ามันเล่นตัวนี้ใช่ไหมนี่ก็เป็นภาพที่เราเอามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นเราถึงค่อยเอาลิงก์เนี่ยแหละ ที่เราได้มานะครับ ไปใช้ในโค้ดของเรา นี่ ตรงโค้ดของเราก็เอาโค้ดนี้แหละ ไปใช้งาน เสร็จแล้วเราก็เอาโค้ดนี้เนาะ ตรงคำว่า imageUrl เราก็เอาลิงก์ของไฟล์ GIF เนี่ย ที่เราเห็นในตอนนี้ในมือถือนะครับ ก็จะเป็น .gif ก็คือ GIF แล้วก็มาวางไว้ พอเอามาวางไว้นะครับ ก็เอาจากนั้นเราก็ไปเอาโค้ดนะครับ ที่เราทำเนี่ยแหละ เอาไปวางเข้าไปในสิ่งที่เราทำ LINE Chatbot ถ้าเพื่อนๆทำผ่าน LINE Dialogflow นะ ก็ใช้ Dialogflow ก็ไปเอาโค้ดเนี่ยแหละ ไปวางเข้าไปอยู่ในโค้ดของ Dialogflow ที่ทำเป็นเรื่องของตัว พอ training phrase เสร็จแล้วนะก็จะมีตัว response ที่เป็นส่วนของ line แล้วก็เอาตรงนี้แหละเข้าไปวางทั้งโค้ดได้เลยนะครับ แต่ตรง Dialogflow เนี่ยอย่าลืมนะว่ามันจะมีหัวตรงที่เขียนว่า line ก่อนเสร็จแล้วเราก็ไปวางแทรกเข้าไป ส่วนคนอื่นนะครับที่ไม่ได้ใช้แบบนั้นนะครับ ผมคนหนึ่งก็ยังไม่ได้ใช้แบบนั้นนะ ผมด้วยความขี้เกียจผมจะเอามาให้ดูตัวอย่างนะนี่สิ่งที่ผมขี้เกียจผมจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวนะผมเอาลิงก์ก่อนพอดีผมทำลิงก์ไว้แหละนี่ ผมก็คัดลอกมาด้วยความขี้เกียจนะครับ ผมก็ทำประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนี่แน่ผมก็เข้ามาประมาณนี้นะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า bot แล้วก็จะให้เจ้าเฟกเมื่อกี้ออกมานะนี่ พิมพ์คำว่า bot เสร็จแล้วผมก็เลือกในโหมด template แล้วก็เลื่อนไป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 นี่ ผมก็จะเอาโค้ดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ลบทิ้งเลยดีกว่า เดี๋ยวสร้างใหม่ ปึ๊กลบไปก่อน ลบทิ้ง พอลบทิ้งแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็มาใช้คำว่าสมมติว่าผมใช้คำว่า bot นะครับ เสร็จแล้วผมก็มาเลือกหมวดที่เป็น template เพราะว่ากี้ โค้ดของเรานะครับ มันคือ template นะครับ จะไม่ใช่เฟกนะ มันจะอีกประเภทหนึ่งคราวนี้ก็จะมีช่องว่างๆ ผมก็เอาโค้ดที่ผมดีไซน์ขึ้นมานี่แหละ เสร็จแล้วก็ ใส่ข้อความลงไป พอข้อความปุ๊บมันก็จะใหญ่เริ่มเทิมอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ มากดคลิกค้างไว้ก็ได้นะ นี่กดค้างไว้ แล้วก็มาเลือกจัดขนาดรูปแบบของตัว บรรทัดนี่เสร็จแล้วเราก็ได้ข้อความประมาณนี้แหละเรียบร้อยเราก็ใส่โค้ดอะไรจนเสร็จหมดแล้ว คราวนี้เราก็ของผมนะในอันนี้ของผมเองนะด้วยความขี้เกียจของตัวเองนะครับ ก็ใช้วิธีการสร้างแบบง่ายๆนี่แหละ ไม่ต้องไปใช้ อะไรให้มันยุ่งยากเพราะผมไม่ถนัดเรื่องคอมนะ ไม่ใช่ถนัดเรื่องคอม ผมไม่มีคอมประมาณนี้ เสร็จแล้วผมก็กดตัว bot นะครับ ที่ผมใส่ keyword นั้นไป พอวาง keyword ลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งครับ มันก็โผล่ขึ้นมาแล้วนี่ไงก็เป็นตามที่เราดีไซน์ไว้แล้วก็เอาภาพมาใส่เอาอะไรมาใส่ แต่แหล่งที่มาของไฟล์ที่มันเป็นภาพขยับนะครับ ก็ตามอย่างที่ในคลิปที่ผมทำให้ดูเลยนะ ส่วนโค้ดตัวที่เป็น template นี้นะ ผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description ด้านล่างนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถที่จะก๊อปโค้ดทั้งหมดนะไปดัดแปลงเปลี่ยนอยู่ที่แค่ 2 จุดเท่านั้นเองก็คือเป็นที่ไฟล์รูป แล้วก็ลิงก์ที่เราอยากจะคลิกให้มันไปที่ไหนก็ได้นะครับ ส่วนไอ้ตรง label ก็เป็นชื่อปุ่มที่เราอยากจะเปลี่ยนตรงนี้เราก็เปลี่ยนได้เลยนะอ่ะเปลี่ยนเป็น3จุดนะ3จุดจุดแรกรูปภาพ จุดที่2 label ก็คือตรงปุ่มนะครับที่ข้างหน้าที่เห็นที่หน้าจอ แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็คือลิงก์ที่เวลาคลิกไปแล้วเราจะให้ไปที่ไหน ตรงนี้ผมทำโค้ดทิ้งไว้ให้ด้านล่างเพื่อนๆเอาไป Copy และใช้ได้เลยนะครับ อ่ะหวังว่านะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่ทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่า LINE Chatbot เรามีสีสันมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้ดูหน้าตาดูน่าตื่นตาตื่นใจนะครับ ใครที่เข้ามาคลิกเข้ามาเล่นอะไรเงี้ยก็จะเห็นโอ้โหมีลูกเล่นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าถูกใจในวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าถูกใจอะไรที่มากไปกว่านี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ แล้วก็เทคนิคใหม่ๆ หรือว่ามีเรื่องราวข่าวสารอะไรที่เป็นการอัปเดตตรงนี้ก็ฝากช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ iton5 ช่องเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะได้อะไรที่มัน advance กว่านี้นะครับ หรือว่าเป็นการที่เข้าใจให้มันง่ายกว่านี้ หรือเพื่อนๆเมื่อกี้เห็นการทำงานแบบที่อารมณ์ขี้เกียจอย่างผมทำนะครับ แล้วก็อยากจะให้มันใช้งานได้บนมือถือเลยสั่งงานบนมือถือ เปลี่ยนรูปแบบเฟกทำอะไรก็ได้ ผ่านมือถือเครื่องเดียวเลยที่เราไม่ต้องไปง้อคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาเรียนในคอร์สออนไลน์กับผมได้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาทักทายแล้วก็เข้ามาจองคิวหรือตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าคิวผมก็จะเริ่มไหลไปเรื่อยๆแล้วเนาะยังไงก็ถ้าสนใจเรื่องพวกนี้นะครับทักผมมาก่อนแล้วจองไว้ล่วงหน้าเลย แล้วสิ่งที่พวก อะไรแปลกๆ หรืออะไรของใหม่ๆ หรืออะไรที่มันรู้สึกว่ามันจะมีอะไรที่ง่ายสำหรับเรานะครับ แล้วก็ใช้งานด้วยบนมือถือเนี่ยแหละ ก็อย่าลืม ตัวผมคอร์สของผมด้วยแล้วกันนะครับ ฝากตรงนี้นิดนึงนะฮะเพื่อสนับสนุนช่องนะครับ จะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ถ้าไม่ได้มีแรงสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ ก็จะไม่มีตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ผ่านๆมาด้วย แล้วก็ทุกท่านที่ไว้ใจทางการให้บริการจากทางผม แล้วก็เรื่องของการสอนจากทางผมนะครับ ตรงนี้ก็ขอฝากไว้นิดนึงนะทิ้งท้ายของคลิป ปลายคลิปนี้แหละ ตรงนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในครั้งต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็คงจะมีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็คงจะต้องขอสวัสดีครับ